สวัสดี วันนี้คน ชอบเครื่องมือนะครับ สายบ้าเครื่องมือ น่าจะชอบสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นี่ มันเข้ามาประมาณสัก ปีหนึ่งได้ละ ผมก็เฝ้ารออยากอยากได้มาก นะครับ ผมก็คิดว่ามัน น่าจะเหมาะสมตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ เพราะว่าเราก็มีอุปกรณ์พื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ เดิมมัน เดิมที่ผมมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Impact ratchet นะครับ ตามตาม label เลยนะครับ Impact ratchet นะครับ ratchet ก็คือ ตัวขัน ตัวขันนะครับ ตัวขันจ๊อกแก๊กอะไรเงี้ย เดิมทีมันก็เป็นอุปกรณ์ลมก็ จะต่อลมเข้ามา แต่อันนี้มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าของ Milwaukee นะครับ ดูตัวนะครับยาวประมาณอะไรฟุตหนึ่ง กำลังน่าใช้ใช่ไหมแต่ตัวนี้มันมันไขด้วยแรง ประมาณฟุตหนึ่งนะประมาณฟุตหนึ่งไขด้วยแรงแล้วเราต้องไปซ้ำกับประแจทอร์กอีกทีหนึ่งคราวนี้ว่าเรา เราก็อยากได้อุปกรณ์ที่สามารถที่จะ เอ่อเช็คค่า torque ไปได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ มาเป็นกระเป๋าเลยนะครับตัวนี้ packing ดีมากครับ ตัวนี้ราคา สองแปดแปดแปดศูนย์ นะครับ ราคาก็หรูหรา <laughs> ไฮโซ สมกับ แบรนด์เขานะครับ มือเดียวนะฮะอาจจะยากนิดหนึ่งโอเค เราได้ละ อึ๊บอ่าเรา แยกกล่องไปก่อนนะครับ เป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋า hard case สวยเลยนะครับ ก็ให้มาสมราคานะครับสมราคา เหมือนกระเป๋าปืนเลยนะครับแล้วคนเล่นปืนอยู่ นะครับ เปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ อลังการไหมฮะ ใหญ่มากนะครับ กล่องก็ กล่องก็มีช่องเล็กๆเยอะแยะนะครับ อันนี้ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ อันนี้ก็แบตหก หกแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็สอง นะครับ ตัว Impact ratchet ที่เป็น Digital torque ด้วยตัวนี้มีขนาดยาวประมาณสัก หกสิบ เซนน่าจะได้ นะครับ ดูพร้อมกัน นะครับ ยาวมากครับ ใส่แบตเข้าไปถึงก็ หกสิบ นะครับ มีขนาดใหญ่ ใหญ่มาก เทียบเทียบกับตัว Impact ratchet ที่เราใช้งานกันอยู่ในชีวิตประจำวัน แทบจะมีขนาดแค่แค่ครึ่งเดียวเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะใช้เป็นรหัส M สิบสอง นะครับ M สิบสอง ดูหน้าตา ตัวนี้ก็ เหมือน เหมือน Impact ratchet ตัวจิ๋วนะครับ แต่อันนี้มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก เพราะว่ามันสามารถที่จะ วัดค่า วัดค่า torque ได้เป็นดิจิตอลเลยนะครับ เดี๋ยวเราเราจะลองเสียบแบตเตอรี่นะครับ หก หก แอมป์นะครับ พอเสียบเข้าไปถึง ปุ๊บ เราก็มาดูหน้าจอนะครับ ดูหน้าจอ เราก็สามารถที่จะเซตค่าได้นะครับ อย่างตัวนี้ผมตั้งไว้ ยี่สิบ นิวตันนะครับ ก็คือ ทั่วๆไปงานน็อตน้ำมันเครื่องทั้งหลายนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ค่าประมาณ ยี่สิบ เรากดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอ่อ ให้มันขึ้นลูกศรเห็นไหมฮะ ขึ้นลูกศรเสร็จแล้ว แล้วก็ปรับค่าเขาได้ จะเอาค่าเท่าไหร่ กดค้างมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละเยอะๆนะครับ กดอันนี้ก็ปรับละเอียดได้นะครับ อันนี้เราก็ปรับไปที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วมันเจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถที่จะ เซฟได้นะครับ เซฟได้แล้วก็ตั้งให้มันเป็น ตั้งให้มันเป็น เอ่อ เป็น range นะครับ สามารถที่จะบวกลบเปอร์เซ็นต์ได้ว่า error ได้ที่ไม่เกินค่าเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะ ถ่ายใกล้ๆให้ดู เห็นไหมฮะ บวกลบสองนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่ม เพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้ ว่าต้องการที่เท่าไหร่ เนี่ยกดเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับ ต้องการบวกลบที่เท่าไหร่นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วกดโอเค สองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าละเอียดมากนะครับ ละเอียดมาก ตัวนี้สามารถที่จะใช้ไข ใช้ไขได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมี มันจะมีตัวตัวไกตัวนี้นะครับสำหรับไข ไขได้ทั้ง ไขเข้าและไขออกนะครับ forward ได้ reverse ได้นะครับ อยู่ในตำแหน่งตำแหน่งนี้เห็นไหมฮะ พอเราเหนี่ยวเหนี่ยวไกมัน เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นการไข ไขเข้านะครับ ไขเข้า อันนี้กดแรงนะครับ กดเบานะครับ step การทำงานเหมือนกันเลยนะครับ เหมือน Impact ratchet ตัวเล็กเลยนะครับ Impact ratchet แล้วก็จะ ปรับแรงเขาได้นะครับ ไขน้อยไขมากนะครับ อันนี้เราทดลองให้ดู นี่เราเราใส่ให้ดูนะครับ ใส่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราเล่นที่สอง สองแอมป์แล้วกันนะครับ เบาๆ นะครับ นะฮะ สามารถที่จะ ปรับความแรงได้นะครับ ปรับแรงปรับค่อยได้ตามจังหวะการเหนี่ยวของมือนะครับ ไขใกล้ๆจะสุดแล้วเราก็ควรที่จะเบาๆนะครับ ตัวใหญ่นี้ก็ทำทำหน้าที่ได้เหมือนกันเลยนะครับ สามารถที่จะปรับหัวได้นะครับ ปรับให้มันเป็น forward ได้ นะครับ forward reverse ได้หมด อันนี้ก็เป็นการถอย ไขถอยนะครับ แรงก็เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ลองฟังก์ชัน ลองฟังก์ชันของการไข torque กันนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรมาไข ไปครับ เรามาดูกันนะครับ เราได้ในแบบของเราก็ อยากได้ วัตถุที่ ต้องการ torque ที่เยอะๆนิดนึงนะฮะ อันนี้เราก็เลย เลือกล้อ ล้อรถแล้วกันนะครับ ล้อรถของ Isuzu เนี่ยตามคู่มือเนี่ยคือร้อย ร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับ เราก็จะตั้ง range ของ ของค่าดิจิตอลไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ร้อยสิบนิวตัน ตัวนี้ใช้เป็นน็อตเบอร์สิบเก้านะครับ เราก็จะลองเช็คค่า torque โดยการไขมันนะครับ ก็คือจับจับที่ส่วนปลายนะครับ จับที่ส่วนปลายแล้วก็กดไปนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีทั้งเสียง มีทั้ง ทั้งตัวเลข อ่ะ อันนี้คือค่า torque ได้แล้วนะครับ ก็จะไป set set ค่าไว้ นะครับ สีเขียวปุ๊บก็คือหยุดนะครับ ตั้งว่าร้อยสิบเนี่ย เกินมานิดนึงนะครับ ก็เป็นร้อยสิบเอ็ด จุดเจ็ดนะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองไขล้อรถ ล้อรถ บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นน็อตเบอร์เบอร์สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวลองลองมาไขดู นะครับ เราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับ แล้วเราลองลองกดประแจดูนะครับ นี่ฮะ เราจะลองเตือนไปเรื่อยๆมันใกล้มันก็เสียงก็จะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยร้อยสิบปุ๊บสีเขียว แล้วเราปล่อย มันก็จะบอกค่า torque นะครับที่เราไขไป สีเขียวคือหยุดนะครับ ถ้าไขต่อไปอีกปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แต่ก็แน่นเกินไปเราก็ไม่ควรทำนะครับ อ่ะอันนี้เราก็กลับมาที่โต๊ะทำงานของเรากันนะครับ ก็ได้รีวิวให้เห็นนะครับ รีวิวให้เห็นรีวิวให้ดูแล้วตัวนี้ก็ แบตมันสวมคาเครื่องอยู่ก็สามารถที่จะ ที่จะเก็บไว้ในเคสของเขาได้นะครับ ในเคสก็ในเคสก็เสียบแบตได้มี วางเครื่องชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ก็ ถามความเห็นก็ สะดวกนะครับชอบ ชอบแต่ รู้สึกว่าจะไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับงานลักษณะของผมเพราะว่า งานลักษณะของผมนี่คือต้องการ torque ที่มีขนาด ประมาณสัก หนึ่งฟุตนะครับจะคล่องตัวนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กนิดนึงอันนี้แม่งใหญ่มากนะครับหกสิบเซนน่ะสองฟุตน่ะนะครับ สองฟุตน่ะ มันก็ เกินความต้องการนะครับสำหรับสายงานของผมเพราะว่าของผมนี่ จะเป็นงานไขโช้คนะครับซึ่งต้องการขนาดเล็กกระทัดรัดอย่างอย่างประแจ torque ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ ก็เป็นของ Snap On นะครับที่ผมใช้อยู่ก็จะมีทั้งหมดสามขนาดนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งทับสี่นะครับหนึ่งทับสี่ก็จะมีแรง นะครับประมาณห้านิวตันถึงประมาณยี่สิบนิวตันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสามทับแปดนะครับตัวนี้ก็จะใช้บ่อยเพราะว่ามันจะเป็นเลนส์ที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วเราใช้ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายส่วนตัวนี้ ใช้ <coughs> กับงานที่มีค่า torque ค่อนข้างเยอะ พวกน็อตสวิงอาร์มน็อตน็อตเพลาล้อนะครับ น็อตเพลาล้อ ก็จะมีค่าที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะสูงนิดนึงประมาณห้าสิบนิวตันขึ้นไปนะครับ แต่ว่า torque เยอะๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็สะดวกนะครับถ้าคนชอบความสะดวกชอบความ ทันสมัยก็ซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่างานคุณมีลักษณะเล็ก ต้องการความกระทัดรัดเหมือนเหมือนงานผมเนี่ย ก็ ไม่น่าจะเหมาะ เพ <laughs> ราะว่ามันยาวมากขนาดมันใหญ่มากนะครับมันเหมาะกับงานประกอบเครื่อง นะครับหรือว่างานที่ต้องขันโบตัวใหญ่ๆนะครับ มีความ มีความต้องการ ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ แล้วก็สามารถวัดค่า torque ได้ในตัวนะครับ อันตัวนี้ก็ ไม่น่าจะได้ใช้งานบ่อยนะครับ เพราะว่ามันใช้งาน ค่อนข้างยากอะนะ บอกเลยละกัน เดี๋ยวจะหาว่าเราอวยอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราก็ตั้งค่าได้นะครับ อย่างสมมติว่าอันนี้เราตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบ ใช่ไหม แล้วก็กด apply นะครับ เนี่ยเข้าไปที่กด enter เข้าไปที่ เมนูนะครับ เนี่ยก็ตั้งเลือกเลือกโหมดได้นะครับ นี่ run down นะครับ save event นะครับ setting นะครับ อันนี้ก็ตั้งแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวเล็กๆนะครับ พอดีของเพิ่งมานะครับ สั่ง สั่งช่วงเนี่ยช่วง อะไรอะ ที่เขาซื้อของกันเยอะๆอ่าเจ็ดเจ็ดอ่า ก็เป็นของเครื่องมือนะครับ ชิ้นใหม่นะครับ ใน ร้าน Banna Garage นะครับ ก็น่าจะเป็นของ ของโชว์ <laughs> ของมากกว่าของใช้ นะครับสำหรับงานผมไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะ แต่ว่าลักษณะงานของเขา ลักษณะงานของผมอ่ะไม่เหมาะกับเครื่องมือของเขาเพราะว่ามีขนาดใหญ่ นะครับ เราก็อาจจะ <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นผมหยิบออกมาใช้สักเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะได้เห็นแต่ได้เห็นแต่พวกพวกนี้แหละสามทหารเสือของผมนะครับ สามทหารเสือของผมนะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับการรีวิวนะครับ การรีวิว Impact Impact ratchet ที่บวก Digital torque เข้าไปด้วยนะครับ ของ Milwaukee นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เสียงมอเตอร์ไซค์เขา <laughs> ดังไปนิดนึง โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ